ขอบคุณค่ะมากันที่การแข่งขันกีฬาภายในกองทัพบกครั้งที่ หกสิบหก ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะโดยไฮไลท์ของการแข่งขันวันนี้อยู่ที่กรีฑาซึ่งมีการชิงชัยกันถึง สิบเจ็ด เหรียญทองค่ะ เริ่มที่การแข่งขันกรีฑานะคะที่สนามกีฬากลางจังหวัดพิษณุโลกในประเภทวิ่งข้ามรั้ว สี่ร้อย เมตรชายรอบชิงชนะเลิศ ผลปรากฏว่าพลทหารสิทธิชัยศรีชยะนะคะจากกลุ่มสองกองทัพภาคที่สองคว้าแชมป์ไปครองด้วยเวลา ห้าสิบสามจุดหนึ่งศูนย์ วินาทีเหรียญเงินเป็นของสิบโทนิติพลทองพูนจากกลุ่มสี่กองทัพภาคที่สี่และกลุ่มค่ายธนรัตน์ทำเวลาไป ห้าสิบสี่จุดศูนย์เจ็ด วินาทีและเหรียญทองแดงกลุ่มสองกองทัพภาคที่สองอาสาสมัครทหารพรานธีรศักดิ์เล็งไทยสงเวลา ห้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า วินาที บาสเกตบอลรอบแบ่งกลุ่มในสายกอนัดที่สามระหว่างทีมจากกลุ่มสองกองทัพภาคที่สองชุดสีขาวรองแชมป์เก่าครั้งที่แล้วนะคะที่ชนะมาสองนัดรวดพบกับทีมจากกลุ่มเจ็ดยุทธบริการ ซึ่งรองแชมป์เก่านั้นได้เปรียบเรื่องรูปร่างแล้วก็มีสิบเอกบุญชัยฤทธิปัญญาวงศ์ดีกรีนักบาสเกตบอลทีมชาติไทยที่ช่วยทีมได้เป็นอย่างดีค่ะสามารถเอาชนะกลุ่มเจ็ดไปด้วยคะแนน เก้าสิบต่อสามสิบเอ็ด กลุ่มสองนะคะชนะสามนัดติดกันค่ะเป็นที่หนึ่งของสายกอผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นที่แน่นอนแล้วค่ะ ปิดท้ายกันที่วอลเลย์บอลรอบแรกนัดที่สามของสายกอนะคะกลุ่มเจ็ดยุทธบริการเสื้อสีเขียวค่ะที่ชนะมาสองนัดติดพบกับกลุ่มหกหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกและกลุ่มพหลโยธินที่ยังไม่ชนะใครเลยนะคะ กลุ่มเจ็ดมีตัวลิเบโรดีกรีทีมชาติอย่างมนตรีพ่วงลิฟที่ช่วยในเกมรับรวมถึงสิบโทกฤษดาสมคเนตัวตบหัวเสาแล้วก็สิบตรียศพลวัฒนามือเซตที่เล่นอย่างเข้าขาช่วยนำทีมชนะขาดลอยสามเซตรวดด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อเจ็ด ยี่สิบห้าต่อเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด ค่ะเป็นที่หนึ่งของสายผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้เป็นทีมแรกค่ะ และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของการแข่งขันกีฬาภายในกองทัพบกครั้งนี้นะคะซึ่งสรุปเหรียญทองล่าสุดนะคะกลุ่มสามกองทัพภาคที่สามมีเหรียญทองนำเป็นอันดับหนึ่งที่หกเหรียญทองค่ะช่วงนี้เชิญกลับไปทางกรุงเทพมหานครค่ะ